สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะมาพบกันอีกจากหนึ่งคลิปเนาะค่ะกับเช้ามื้อนี้เช้าวันศุกร์ เนาะเช้าวันศุกร์ คลิปที่สองของวันเนาะ ในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาเด่นเจ็ดเซียน เด่นเก้าเซียน เด่นเดินดี รวมเซียนทุกสำนักเนาะ ในคลิปนี้นะคะ เด่นเดินดี เด่นเก้าเซียน เด่นเจ็ดเซียน เด่นเจ็ดเซียนก็เข้าไปเต็มๆค่ะ เข้าตัว จับคู่พร้อมสำหรับเลขหนึ่งเจ็ดเนาะแล้วก็เด่นเดินดีรวมเซียนเด่นที่หนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งมาล่างเนาะ แล้วก็จะมีของเลขลับนางฟ้าสองงวดติดเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าสองงวดติด แล้วก็ของซองสุวรรณเนาะค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆ กับตัวเลขแนวทางหนึ่งเจ็ดเนาะ ในคลิปนี้ก็จะมีหลายเซียนอยู่ค่ะ ทั้งของมาดาม เลขมีที่มา ชอชัยชาญ เนาะในคลิปนี้โอ้ชอเชษชัยว่าผิด ชอเชษชัยเนาะค่ะ มาดามคำนวณเลขมีที่มาเนาะ ในคลิปนี้เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะเตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะค่ะว่า มักเซียนใดชอบเซียนใดมักแนวทางตัวใดรอคอยนะคะในคลิปนี้ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียนเนาะค่ะจากทุกๆสำนักแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านที่ติดตามทุกๆคลิปมาบ่ว่าล็อกกี้สิลงคลิปใดไปเนาะแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนกราบขอบพระคุณหลายๆอันในคลิปนี้ มาต่อกันที่ของเด่นเจ็ดเซียนกันก่อนเนาะ ให้ก่อนเลยเนาะ เอาแนวทางของเด่นเจ็ดเซียนไปก่อนสรุปให้เด่นเจ็ดเซียนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นเด่นที่หนึ่ง จับคู่ชนที่หนึ่งเจ็ดเนาะเข้าตรงๆค่ะ ตามต่อค่ะมื้อนี้ กับเด่นเจ็ดเซียนสรุปเลขเด่นของเจ็ดเซียน เด่นที่แปดกับสองค่ะ งวดนี้ชนกันเนาะเด่นแปดกับสองมาคู่กัน แล้วก็เลขจับคู่ให้ ชนกันหลายที่สุดก็มีสองเจ็ดสองแปดแปดสี่แปดสามค่ะ ของเด่นเจ็ดเซียน แคปหน้าจอทันบ่เนาะ เด่นที่แปดกับสองสองคู่ จับ อ่าสองตัวจับคู่ชนกันที่สองเจ็ดสองแปดแปดสี่แล้วก็แปดสามค่ะ ของเด่นเจ็ดเซียน ต่อที่เด่นเก้าเซียนเนาะเด่นเก้าเซียนหลุดค่ะ ที่ผ่านมากับเขาต่อเนื่องเนาะค่ะ ของเลขเด่น เด่นเก้าเซียน เด่นเจ็ดเซียนหลุด หลุดไปสองงวดแล้วเนาะ งวดที่แล้วเขาตัวจับคู่ชนกัน งวดนี้หลุดทั้งเลขเด่นแล้วก็ เลขจับคู่ งวดวันพุธที่ผ่านมา ตามต่อวันศุกร์ค่ะ ตามต่อมื้อนี้ เด่นเก้าเซียนสรุปเนาะสรุปของเด่นเก้าเซียนเด่นที่สี่ค่ะรองที่สองเลขจับคู่ชนมีที่สี่แปดสามเก้าศูนย์สี่สองหกแล้วก็สองเก้าค่ะ เลขห้าคู่ค่ะงวดนี้เลขห้าคู่จับคู่ชนกันที่สี่แปดศูนย์สี่สองเก้าสามเก้าแล้วก็สองหกค่ะเด่นที่สี่รองที่สองเนาะของเด่นเก้าเซียน อ่ะสรุปทีนี้สรุปเด่นรวมเซียนทุกสำนักในคลิปนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวเด่นที่หนึ่งเนาะค่ะเด่นหนึ่งมาล่างเนาะเด่นหนึ่งกับสองมาล่างเข้าที่ตัวเด่นหนึ่งเนาะค่ะ บนไม่เข้าเนาะบนบ่มาสี่กับสาม ตามต่อเข้ามานี่สำหรับ คำขอที่เรียกร้องเข้ามาจะมีเลขจับคู่ชนให้พร้อมเนาะสรุปทั้งหมด ใน ทุกสำนักทุกๆเซียนเอาเลขจับคู่ที่หลายที่สุดเนาะ หลายที่สุดเอามา วางให้พี่ๆได้เบิ่งกันอ่าชอบบ่มักบ่ก็ลองจับตามองลองเบิ่งหรือผู้ใดที่ติดตามเรา แคปหน้าจอไว้ลองพิจารณาเบิ่งเนาะมักตัวใดอาจจะได้มาไม่หมดเนาะเพราะว่าเน้นที่เน้นที่ตัวเลขเด่นเนาะ แอดจะเน้นที่เลขเด่นหลายที่สุดแล้วก็หาตัวจับคู่ที่ชนกันเนาะหลายที่สุดมาให้ สำหรับลาวพัฒนาเด่นเดินดีรวมเซียน ทุกสำนักงวดนี้เด่น สองสามกับสี่มาบนค่ะ แล้วก็เด่นแปดมาล่างลองเบิ่งพิจารณากับตัวเลขแนวทางว่าจะมาไหมชอบบอ พร้อมเนาะ เด่นสองสามสี่บนค่ะเด่นแปดล่าง จับคู่ชนทุกสำนักเนาะ ที่สองแปดอ่าสองเจ็ด สองหก สี่แปดสามเก้าแล้วก็แปดเก้าค่ะเลขหาคู่ลองเบิ่งว่าสามสิบกว่าเซียนนี่นี่คือเลขชนกันเนาะเลขชนกันที่ว่าเลขเด่นเยอะที่สุดเนาะค่ะ อ่าคู่ชนก็สิมีประมาณนี้เนาะห้าคู่ ถ้าไผมักก็จัดไผบ่มักก็คอยไปพิจารณาแคปหน้าจอเบิ่งเรื่อยๆเนาะแต่ละคลิปเรากิ๊กก็ลงให้หมดละ คลิปนี้ เป็นสรุปเด่นรวมเซียนไปนำกันคลิปสุดท้ายเนาะ ของวันนะคะไปลุ้นกันต่อ <coughs> มาต่อที่แนวทางค่ะ ต่อที่แนวทางของเลขลับนางฟ้าเนาะสองงวดติดแล้วค่ะมีผู้ใดตามบ่มีผู้ใดยังรอคอยแล้วก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงรักเดียวใจเดียวของเลขลับนางฟ้าบ่เพราะว่าบางคนก็ว่า บ่ค่อยได้ตามแล้ว เพราะว่าเลขมันก็หลายเซียนเนาะบ่รู้ว่าจะเอาตัวใด อันนี้ก็ต้องเว้าความจริงเนาะแม่นบ่ค่ะ แอดก็คือกันล่ะเบิ่งของผู้นั้นเบิ่งของผู้นี้บางทีมักเลขเจ้าของก็มักเลขผู้อื่นก็เอามาจับมาเรียงกันเนาะก็เป็นสิทธิเสรีภาพเนาะเฮามักตัวใดเฮาก็จิ้มไป แต่งวดนี้ของเลขลับนางฟ้าปาถิ่มบ่ได้เนาะเข้ามาแล้วสองงวดติด เน้นที่เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดเนาะไปเขียนหนึ่งสี่มาแต่ไสเนาะบัดนี้เลขล่างออกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ หนึ่งสี่มา งวดที่แล้ว อ่ะ ตามต่อค่ะมื้อนี้อ่ะมันมาเฮงๆกัน มักเซียนใดเหมือนเดิมค่ะย้ำเตือนทุกครั้งจัดเซียนนั้นเนาะแล้วก็เลขทุกตัวถ้าบ่เข้าบ่ปังล็อกกี้ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ แนวทางเป็นเพียงแค่ตัวเลขเนาะตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเนาะเลขลับนางฟ้าค่ะต่องวดซ้ายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นศูนย์รองที่สี่ค่ะสองตัวให้ที่สี่แปดศูนย์แปดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเน้นที่ศูนย์แปดกับศูนย์หนึ่งค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับศูนย์ศูนย์สามตัวให้ที่สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์หนึ่งสี่สี่ศูนย์ค่ะ เน้นที่สี่ศูนย์แปดค่ะสำหรับแนวทางของเลขลับนางฟ้าเด่นที่ศูนย์สองตัวเน้นที่ศูนย์แปดกับศูนย์หนึ่งค่ะ เลขสามตัวเน้นที่สี่ศูนย์แปดต่อที่ซองสุวรรณค่ะ ของซองสุวรรณเขาเน้นๆค่ะ เขาเน้นๆตรงๆหนึ่งเจ็ดล่างเนาะมาเต็มๆแนวทางเลขหนึ่งเก้าก็เกือบเนาะให้ศูนย์ให้หนึ่งเก้าออกศูนย์เก้าเกือบมาทั้งบนทั้งล่างแล้วค่ะ ของซองสุวรรณเตรียมตัวแคปหน้าจอกับแนวทางต่องวดค่ะ ซ้ายวิ่งลูดเด่นบนล่างของซองสุวรรณนะคะงวดนี้เด่นสามรองที่สองสองตัวให้ที่สองแปดสองเก้าแปดอ่าสามแปดแล้วก็สามเก้าค่ะ เน้นที่สามแปดสามเก้าเบิ้ลที่สองสองกับสามสามสองตัวให้ที่สองสามแปดสองสามเก้าสองสามสองเน้นที่สองสามเก้าค่ะสำหรับเลขสามตัวของซองสุวรรณเนาะค่ะเด่นที่สามสองตัวเน้นที่สามแปดกับสามเก้าค่ะ ต่อที่เลขมีที่มา เลขมีที่มาหลุดเนาะวันพุธวันจันทร์เข้าไปเต็มๆค่ะ ของเลขมีที่มาวันจันทร์เข้าวันพุธหลุดเนาะมื้อนี้วันศุกร์วันศุกร์ตามต่อ ต้องงวดค่ะสำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเลขมีที่มาเด่นที่สี่ค่ะ เด่นที่สี่รองที่สาม สองตัวให้ที่สามแปด สี่แปด สามศูนย์ สี่ศูนย์ เน้นที่สี่แปดกับสี่ศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่สามสามกับสี่สี่ สามตัวให้ที่สี่สามแปด สี่สามศูนย์ สามสามสี่ เน้นที่สี่สามแปดค่ะ แนวทางเลขสามตัวเนาะค่ะ สองตัวเน้นที่สี่แปดกับสี่ศูนย์ เด่นที่สี่ของเลขนี้ที่มา มาดามคำนวณค่ะต่อ ของคุณมาดาม ของคุณมาดามหลุดเนาะงวดที่แล้วเข่า เข่าตัวเน้น เข่าตัวเจาะ งวดนี้มาหลุดเนาะ ตามต่อกับของใหม่จ้ะ ตามต่อของใหม่ อันลาวพัฒนาต่องวดค่ะ ของมาดามคำนวณสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นทั้งสองตัวเนาะ เด่นที่สองกับสี่ สองตัวให้ที่สองแปด สี่แปด สองหนึ่ง สี่หนึ่ง เน้นที่สองแปดกับสี่แปดค่ะ สำหรับเลขสองตัวสองหางเนาะกับตัวเน้น เบิ้ลที่สองสองกับสี่สี่ สามตัวให้ที่สองสี่แปด สองสี่หนึ่ง สองสองสี่ เน้นที่สองสี่แปดค่ะ เลขสามตัวของมาดาม เด่นสองกับสี่ สองตัวเน้นที่สองแปดกับสี่แปดจ้ะ แคปหน้าจอ สามตัวก็เน้นที่สองสี่แปดเนาะ ต่อที่ชอเชษชัย ชอเชษชัยก็หลุดเนาะ เด่นไม่เข้า สองตัวไม่มา สามตัวหลุดไป งวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวเด่นเนาะค่ะ งวดนี้ตามใหม่ ลาวพัฒนาต่องวดค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของชอเจตชัยเด่นที่ห้าค่ะ รองที่สี่ สองตัวให้ที่สี่แปด ห้าแปด สี่เก้า ห้าเก้า เน้นที่ห้าแปดกับห้าเก้าค่ะ เบิ้ลที่สี่สี่กับห้าห้า สามตัวให้ที่สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า สี่สี่ห้า เน้นที่สี่ห้าแปดค่ะ เลขสามตัวของชอเชษชัยเนาะ เด่นที่ห้า เด่นที่ห้าเนาะ สายวิ่งรูดสองตัวเน้นที่ห้าแปดกับห้าเก้าค่ะ เอาแคปหน้าจอ ของชอเชษชัยแล้วก็มาดาม เลขมีที่มาเนาะค่ะ ซองสุวรรณ เลขลับนางฟ้า อันนี้จะเป็นเด่นเดินดีร่วมเซียนเนาะ รวมรวมเซียนทุกสำนักแล้วก็เด่นเก้าเซียน แล้วก็เด่นเจ็ดเซียน ชอบเซียนไหนจัดเซียนนั่นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางทุกๆสำนักทุกๆเซียนเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆครั้ง ที่เข้ามาติดตาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ